ตายแล้วฮะนี่เพิ่นก็ซื้อนำสองคนสองเจ้านี่แม่เจ้าละ 600 600 คูณ 600
จ้าเจ้าก็บ่มีผู้งามบ่เฒ่า แม่เอ้ยแกง
เพิ่นซื้อนำไทบ้านเฮา
เข้าสามตัวแล้วตีแม่
ซื้อสามโตเทิงโตดเพิ่นอีก
พุ่นน่ะ
โตดอีกก็บาทละถอยน้อ
เพิ่นนำไปหาพระหาวัด
อันนี้นะคนสิมีโศกมีดวง
มันหอยใส่กันเนาะหังเคลียร์ไป
บ่เพิ่นหามึงเพิ่นเล่นโทรศัพท์ซื่อๆเพิ่นว่า เล่นโทรศัพท์ซื่อๆเพิ่นได้ว่า อันนี่ท่านผู้ชมท่านแม่
เราจะไปเห็น
ถ้าแม่นคัก
โปรดอัน ดูนะอาจารย์สันจังซี่แหม
ให้เบิง
ก็ลองซื้อดู
ค่ะท่านผู้ชมนะคะกับสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องนะคะตอนนี้แอดอยู่ที่ วังน้ำเย็นเอ็นบายสีนะคะท่านผู้ชม สวัสดีคุณแม่เลื่อนนะคะสวัสดีแม่เดือนนะคะ
ค่ะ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 
ค่ะ
แล้วก็สวัสดีแม่ซ้ำด้วยค่ะเด้อนะคะพี่น้องค่ะ
สวัสดี เอาโซ่ไปขอสิ
จับสลาก
นั่งมึงส่งมึงเจ้าจับสลากเลย
ให้ครับ
ค่ะ
มื้อนั้นมาจุดนำกันเนาะไปซื้อเลขลาวเนาะอ๋
นะ
เลขเล่าเขาเจ้าถือว่าเมื่อนั้น
อจ้า ได้อยู่จ้า
นั่นเห็นบ่โอ
ได้ 10 บาท ไปนอนห้น้ากับหลานได้หลานพาเบิ่ง
เจ้าบ่อยู่สันจังสิหลายเอาหลายๆกว่า
หนอ
ไป
นั้น
ได้
จุดให้นี่ผู้นี้เป็นผู้จุดผู้นี้เป็นผู้อันสั่นให้
ค่ะพี่น้อง โอ้เขาค้ากันดีเถอะเด้อพี่น้องสองคนนั่นนี่
สองเขาเจ้าเป็นยัง
เพิ่นบอกโซ่กันดีเถอะได้สองคนนี่นะคะ
แมนแมนสายบุญ
เอาถูกเอาถูกพุ่นได้ถูก
นี่ดิ
โอ้เจ้า
เนี่ย
นั่นนี่ก็มีนี่นั่นนะ
เอาถูกยากเกิน
ค่ะพี่น้องคะผู้ใดเข้ามานะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะผู้ใดอยากขอโชคลาภมื่อนี้ขอเลยนะคะท่านผู้ชม
นั่งบอกโซ่ทำอะไรก็กล้วย
ขอโชคลาภนะคะ
จับเทื่อเดียวเลยก็มาเดือนงามแท้
เว้าแล้วคนหัวลูก
บ่
เป็นยังไง
ได้นับเลยจ้าเทื่อเดียวเลยเก้าดอก
คือแม่นแท้เดี๋ยวให้ถามสกอนหวดวังหันถึกเลขบอ
จับบึบ โอ้ได้หน่อยๆนึงค่ะได้20
น่ะ
บาทพ่อได้อันนั้นซื่อๆค่ะ
ฟังเจ้านี่ถือคู่หวดเป็นบอคำว่า
ไอ้บ่ค่ะกะเว้นอยู่
แน่
เว้นให้เป็นนิสัยคน
กะเว้นอยู่ค่ะ
มื้อ
แม่น
วานนี่แม่เรียน
ฮะ
ได้เลขเล่า5 บาทยามมื้อเช้าก็ไปได้ไทยบาทที่
ก็บ่แค่นอ้วนปัดเขาเสียหาเครื่องไว้ทาไหม
ค่ะ
แม่ก็เลยว่าแล้วแต่บุญแม่สิฮอดเด้ออย่าตัวแม่ไปขายเด้อล่ะเขาเล่นเฟซเล่นไลน์
ค่ะ
ต่างน้ำเฟซน้ำไลน์ข่อยไลน์บ่เป็น
ค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวรอติดตามตัวเลขโชคลาภขอเล่าแต่ว่ากสิร่วมไปหอดรัฐบาลพุ่นแหล้วเนาะแม่เนาะ
ตอนตัว
นะคะท่านผู้ชม คุณแม่สำเป็นคนจุดนะคะพี่น้อง แม่เลื่อนเป็นผู้อันเขยาวเสียงโศก
เป็นผู้จับไป
ค่ะ
เดี๋ยวกับมัน
บางหันปูเพิ่นก็ใหายอยู่เด้อพี่น้อง
แต่ยังมาแล้วไปแต่งตัวลำห้องงาม
ปูยาเพิ่นใหายอยู่นะคะ
พระเจ้าก็ว่าเฮางามแต่งสวยเฮาขอเพิ่น
มึงเนี่ยซอยลอยอยู่
ไปลายหมอลำโรงเรียนไปแต่งตัวลำก็ให้สวยเหมือนย่าเหมือนแม่
เนาะ
เฮ็ดซอยลอยอยู่งามอีหลีนี่
งามคักงามแน่นะคะพี่น้อง
จุด
นี่
ปานนายเฮาให้เฮาได้เจ๋งๆ3โตสิได้เอาบัตรพา
เทียนได้บ่ จุด
เอาเลย
นี่มาตั้งให้มันจะบ่แดด
เทียนนี่กับไฟอยู่
เทียนก็ได้ตัวแม่
ฝรั่งเขามาพักแป้ง
ที่
นะคะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะคะ
ขออยู่ได้ประชุม
ชมบารมีของ ย่านะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือ
เอาไปเนี่ยร้อน
องค์ย่านะคะ
โอ้ไป
แม่ย่าศรีปทุมมานะคะท่านผู้ชม
ไม่
วังน้ำเย็นเอ็นบายสีเนาะพี่น้องเนาะ
ไปได้เลยคนสวย
ตอนนี้แม่เอ็นเพิ่นกะกำลังอัน
ยกแท่นพระใหม่
ค่ะสวัสดีแม่เอ็นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
เพิ่นตั้งไว้เด้
แม่เอ็นเพิ่นกะบูรณาการอยู่ตลอดถ้าเพิ่นมีเวลานะคะท่านผู้ชม เพิ่นเฮ็ดแท่นขึ้นสูงอีกเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ขี่มันแม่
แม่เอ็นฝันอยู่บ่ค่ะ งวดนี้ฝันไป
บ่ทันได้ฝันอยู่เจ้ตัง
บ่
ว่าในฝันหยังอยู่
แม่เอ็นบ่ท่านได้ฝันเห็นโศกเด้อพี่น้องบ่ท่านได้ได้โศกแต่ว่ามื้อนี้สิขอโศกนะแม่ ซ้ำกับแม่เลื่อนถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งก่อนพี่น้อง
หน่อยเอาลำเล็กหน่อยส่ง
อันนี้คือ
เมื่อยบ่สิ่งไรปูเห็นเป็นเลขจักสามถึงอะไรจักสามตัวเลย
ปูศรีสุทโธนะคะท่านผู้ชม องค์เพิ่นงามๆนะคะท่านผู้ชม
เออ คนนั้น
งวดที่ผ่านมาแอลกะโชคดีอยู่นะคะจากเลขหน้า
มันอยากได้โดม
เสียงลาน
300ค่ะพี่น้อง
มีคนมาวัน มาซักผ้ามา ถวายสิ่งของเงินทองอย่าให้ไหลหลังมา
แบ่งให้ลูกให้หลาน
จะได้ก็ค่ะคุณแม่ว่าจะได้ก่อน
ให้มีผู้บนมาซักผ้าเงินทองไหลหลังไหลหลังเข้ามา
ค่ะ
นำโศกนำลาภมีโศกมีลาภ
ค่ะ
สุผู้สุคนมือนี่ลูกหลานขอเล่าเรื่อยไปหอดไทยพุ่นล่ะ
ลาวจนฮอดรัฐบาลไทยเนาะแม่เนาะ
ไป แม่นหมดสู่อันนี้ล่ะให้เพิ่นโศกเพิ่นบาปนำ จุดดอกไก่มีโศกมีลาภให้เพิ่น
แต่ก็เลยยางออกมาขอเลย
ให้เข้านำ
สาธุ
ประเด็น
เพิ่นได้เมื่อสุผู้สุคน
ใช่พี่
โอ้ยมาโดนเติบหน้ารถอยู่
ไปแก้วมังกรเนาะจ้ะ
สูงสูงก็ได้ตัวสูงเทิงคน
เป็นทางบ่ดอก
เบิ่งก็ดู
จักว่าถังยัง
เออมันถึงแล้วบัดนี้
มันก็ยังบ่มีผัวอยู่มีแต่ถูก
พี่น้องคะเดี๋ยวรอติดตามตัวเลขโชคลาภนะคะกับ คุณแม่ซ้ำนะคะท่านผู้ชม
ได้เท่าละค่ะ
10 บาท
ลาวก็ได้5 บาท
มา ดอกว่าซ้ำ
ไทยนั่นได้20 บาทค่ะได้ครึ่งค่ะฝากเงินไปเล่นมวยหลานไปป้องกันแชมป์กษนะ
ซ้ำสีสี นั่น
ก็ได้เงินมามื้อนั้นได้เงิน3ดอก
คือโชคดีแท้คือโชคคือหมานแท้
ห่างกัน ห่างเท่าละ 5 บาทเท่าละ
<laughs>
ใจ
<laughs> มันท่านซ้ำ
มันบ่แม่นนักเลง
โอ้แม่นนักเลง
ตื่นเงินหมื่นเงินแสนนั่นก็ใคร
อัน
คุณแม่นี่ถือเลขอีหยังก็เลขลาวก็ถือเลขไทยก็ถือ
เมื่อวานนี่ก็ถือไทย20 บาทได้ครึ่งค่ะได้ 10
เอาเลขเอามาแต่ใส่เลขนั่น
83 เขาให้ครึ่งค่ะ
เลขก็ได้มาได้มองอันรถมอไซค์คันนี่หัวนี่คันขี่ไปขี่มาหัวสิขี่ออกไปหาแม่
ค่ะ ค่ะ
มันเลยอิหยัง
ค่ะ
เลยหัว
83สมัยนั่งรถเธอหั่น
832
8832
แล้วก็เนี่ยเป็นคนกัน
ทะเบียนรถน่ะ
แม่ก็เลยซื้อเลข
เนี่ย
ก็เลยซื้อตัวละซื้อ20
เจ้าของ
โอ้ยล่ะพ่อใหญ่ตังก็ได้เลขไทยอยู่หั่น
บาทซื้อหลายอยู่จ้า
ค่ะ
เขา
83
เลขเล่าก็ได้12มื้อกลางคืนน่ะได้5 บาทซื้อ10 บาทมันบ่ออก
ได้มาแต่ใส่เลขลาว
เลขเล่ามือไป
คือซื้อเอาโลดติ
จักเรียกว่าจ้ะ
บวงสรวงอันอีพ่อใหญ่ทวดตุวันที่ 12
ปูตุน่ะ ปูโตเห็นอีหยัง้
โอ
ก็เอาวันที่เลยแม่
นี่อยู่ในขันน้ำมนต์
59 พันบ่น
เพิ่
ตอนถึง
ำ
นคิดเลขนี่เป็นโชคตลอดเนาะ
เป็นโศกตลอดเลย
จ้า
หมู่นี่ก็ซื้อแต่1001มื้อนั้นมื้อบวงสรวงได้บ่ 12
มือซื้อมือบวงสรวงนั่นซื้อ12กับ5995พันนำแต่12
ค่ะ
59พันบ่นำซื้อ 10 บาทพันบ่ออกเลยว่าซื้อ5
อ๋อ
บาทก็น่าซื้อ10 บาท
<laughs>
เลยได้5 บาท
ค่ะ
พันสิตายพันหยอดน้ำใส่ปากพันสิ
บาทมือนั้น แม่
<laughs>
ตายพันพรมน้ำมนต์มาใส่
ค่ะ
พอได้ฟื้นขึ้นพอได้
อันนั้น
ก็ได้ฟื้น
เพิ่นเห็นอยู่ขันน้ำมนต์ไอ้มือนั้นต้องนัดกันมาต้องว่างที่สุดเลยนาง
เอาเลขคือบ่ชัดบัดนี้แม่ คือบ่เห็นโตบัดนี้ ฮะ
ให้ชัดๆเลย
หรือว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ให้
ให้ลูกหลานชัด
คือเหลียวบ่เห็น
แต่เก่าคือจังเป็นตาอันนั้นเบิดล่ะ
เนาะ
ก็คือเหลียวบ่เห็นโต
คือว่ามีสูบมีล่ะ
บ่มีโตจักโตติ
เห็นโตหนึ่งหาแต่ว่าทั้งเทิง
มันสิเป็นแนวนี้
ห่วย
โอ้ยอย่ามืดอย่าบังเด้อให้ลูกให้หลานเห็นดิ
คือบ่เห็นเลข ปิดอย่า
เอา
ลูกหลาน
บังเด้อ
เด้อตน
เห็นเหรอที่ว่าค่ะ
นั่นเด้อ
แดดซอง
35
35มาแล้ว
เลยจ้า
โอ
ลูก
แดด
35ค่ะ
้แดด
ซอง
มันบังแดดค่ะ
ส่อง เลขหยังนั่น
บังแดดเลข 3เลข
35
โอ้ยเจ็ด
35 แดด
แล้ว
5 มางาม
ซองเลยบ่เห็นเลยจ้า
ข้างล่างมันจะเป็น8หรือจะเป็นอะไรก็ไม่ยังไม่รู้
โอ้ยแม่นความแม่สนะ
เออนั่นมันแดดซอง
35 ค่ะ
แดดซอง
คันบังจังสิกะเปะเลยพุ่นล่ะ
35 ต้องบังค่ะ
จ้า อันบังก็เห็น
นั่น เอาถ้าเบิ่งชัดๆตัวนี้ให้สู้ บัง
เฮ้ยจังได
ไปเหี้ยแต่ตั้งไว้กัน
เฮ้ยสามหาหยังเบิ่งเหรอดู เบิ่งดูแม่เลื่อน
ไปตั้งอยู่จ้า
ฮะ
ทีนี้3คือ7เนาะ
357
ฮะ
357
สิ 35 7หรือ 353มันบ่ได้หมด
จัดไป บอก
จ้ะมันมีแต่น้ำ 7เลยเนาะ
เอา กะ
แต่ว่าเจ็ดกับคือสามบ่โอ้ยสาม
เอาเหล้ามันบ่
จ้ะเอาล่าง
เอาเหล้าไปฮอดรัฐบาลไปโลดเนาะแม่เนาะ
เอาคือจังเจ็ดคือจังสามแหม
เดี๋ยว จังหนึ่งคือจัง3จังคือ7จังคือ1นี่ค่ะเบิ่ง
อืม
อันผู้ขาไปร่ำวันที่29สิงหามาเนี่ยมีพี่มีน้อง
อันนี้ก่อน เพิ่นหมดก็จังอัน
ให้หมดก่อนจังสิ
ผู้ขาได้ไปร่ำเมืองนอก ให้ได้หอบบนแสนเด้อปู่เด้อย่าเด้อผู้ขาอยากไปร่ำเมืองนอกอยากมี
ตอนนั้นตกใจหมดเนาะว่าบ่เห็นตัวเนาะ
บ่เห็น
เงินมีคำ
แต่ที่ไปตั้งแดดซอง
แดดโซ่เขาไปบังสิมันจังคือ
ป้อนปู่ป้อนย่า
แม่นอยู่
ไปบังจังเห็น
แดดส่องนะคะท่านผู้ชม
มาแค้นมาไฟให้ปู่ย่าฟัง
บังจังเห็นตัว
ร่ำให้ปู่ย่าฟัง ลูกหลานเนี่ยไปร่ำเมืองนอกเด้อปู่เด้อ
หมดจีน
ปู่ทางบ้านก็ไป
ไปขึ้นเครื่องไปล่ำเมืองนอกแล้วเนาะ
ขึ้นเครื่องขึ้นเครื่องสิไปร่ำเมืองนอก พอวันที่ 29นี่สิไปร่ำให้ลูกหลาน
เอ้า สั้นแล้วได้บ้านนี้ใหม่หมดแล้วได้บ้านนี้แม่มาเบิ่งกันดู ได้อีหยังวะ
เอ้ย ผู้ขาไปร่ำเมืองนอก
มี
เทิงคือเจ็ดเทิงคือสาม
มีใบใหม่
3เทิงคือ3เทิงคือ 7 353นี่นะ3มันยักลงตารางเนาะ
353 แม่
บ่ทัน
353
หมดกันบ่
นั่น
353ค่ะพี่น้อง
จ้า
แม่น
35
อันนี้เป็นตัวเลขของ
353
แม่สมเนี่ยเนาะแม่สำลี่นะคะท่านผู้ชมที่
แม่สำลี
353มันเป็นตัวเดียวกัน
เพิ่นจุดขอ
3
มัน3553
คุณแม่นี่คือเราจะขอเป็น
แต่ว่า
ลาวกับรัฐบาลไทยแมันบ่ค่ะ
เลข3 ตัวน่ะคือเอาเลข5 ขัดกลางซื่อๆ
จ้าอันไปร้านได้ยากดำหน้าแม่ก็ได้ว่าขอดำหน้าเดียวจังมาหาปู่เด้อมื้อนี้ได้โอกาสว่าไปหายายเรือน
ค่ะ
ไปจุดธูปขอเหล้าเพิ่นกับเอาของไปถวายเพิ่น
ค่ะ
มันคือไหลมาหลายสิ
นะได้มาหายายเรือน
ห้านั่งซองก่อนแล้วมันคือไหลหลบที่นางสำมัน
มาวางกังเว้น แดดได้เพิ่นก็สิว่าขึ้นเมื่อซะก่อนขึ้นเมื่อซะก่อนเพิ่นก็สิว่าแม่เดี๋ยวเขามา
มากลางกระเว้นน่ะแปลวทานไปซื้อทานอยู่สีตัง ผู้ได้บ่พอกัน
บ่
บัดที่มันแดดค่ะก็ได้ว่าโอ้ยคือเพิ่นไรขึ้นเมื่อได้ขึ้นเมื่อซะก่อน
แดดคักเพิ่นสิว่าขึ้นเมื่อซะก่อนแดดอ่อนจังมาเพิ่นสิว่าจังซี่
บัดที่แดดอ่อนจังมา ว่าซั่น
มาก็เลยว่าพอเขา
แหม
ให้มันพอ
พอดีเทิงไป
บ่
แมนเลยให้แมนให้ผู้ขายได้หอยน้ำเลยบ่ซื้อหลายมาก
เทิงไปส่งหลานไปค่ายมวยให้แล้วนั่นแหม
3553ตัวนี้นี่ตัวนี้
แม่นบ่แม่
คันว่าพ่อเพิ่นพอดีว่า
นี่ตัวนี้บ่ต้องเอามากมายเฮา
อันนี้3ตัวก็เอาอันนั่นก็ละก็
คิดว่าสิ
นี่ตัวนี้
353เนาะ
353
สิหยอดน้ำอยู่
เอาตามเพิ่นเลย
สิหยอดอยู่เด้
กลับไปกลับมา
ไปเล่านี่เนาะ
กลับไปก็มามันก็บ่ยากแม่น 3553
แต่มื้อนี้สิเสี่ยงนำอยู่ ท่านอยู่ดอกมื้อนี้
ก็ซื้อ5335ซื้อ
ท่านอยู่แล้วเพราะว่า
33 เท่านั้น
ซื้อ
2 ทุ่ม
แม่น
น้ำผลกับ
ครึ่ง
แม่นแต่ห้าน้อยบ่ทัน
ท่านอยู่นะ
ห้าน้อย
แล้ว
ฮะ
มื้อนี้วันที่มื้อนี้
มื้อแรงหั่นเล่านั่นบอกมัน 2 ทุ่มพุ่นน่ะ
ออกไปแล้ว5 โมงเนาะ
บ่
หัน
แม่น
จักโมงเดี๋ยวนี้
ห้าน้อยก็จังห้าน้อยก็มี5
แม่น
ออกไปแล้วได้ 5 โมงดี
โมงมี 6
สรุปแม่สามเห็นเป็นตัวใดคะที่
เนาะ 353จ้ะ
ถ้าแม่นให้ซื้อสองตัวกับ35บ่
3553 ตัว
จ้ะ
35
3553 33
3533
กับ33 อ๋อมีแค่นี้เนาะค่ะเนาะเอาผู้ใดอยากเสี่ยงโชคเล่าเด้อพี่น้องเด้อเป็นตัวเลขของ
จ้า 355333 เนาะ จ้า
เพราะว่า
คุณแม่สำนะคะ เป็นคนขอโชคกับปู่กับย่าเนาะ
จ้า
นะคะ
ตัวนี้คนนั้น
สาธุคุณแม่สำเป็นผู้ขอนะคะ
เลขซื้อง่ายๆ
แม่เลื่อนก็เป็นผู้ซอย
ผู้ เป็นผู้ซอยกันเป็นผู้จับถูก
เป็นผู้ซอยจกสลาก
แม่
แม่เลื่อนก็โชคดีซื้อน้ำซื้อผลไม้มาไหว้ปู่นะคะ
มันหมาน
พี่น้องผู้ใดเข้ามาติดตามรับชมให้มีโชคมีลาภเนาะแม่เนาะ
จ้ามีโชคมีลาภเมื่อสุขุสุขคนมื้อแลง
ค่ะ
มีสูมีลาภ
ต้องเล่า
ค่ะ
สุขทุกคน
ต้องน้อย ต้องมันเป็นน้อยไปเนาะ
ผู้ลางคนก็อยากได้ห้าน้อยเจ้าก็ซื้อห้าน้อย
เลขซื้อง่ายๆ
แต่อยาก
ผู้ลาง
ก็แล้ว
เล่า
คนก็อยากได้ลาวเจ้าก็ซื้อ
แต่เนาะ
ทัน
ลาว
แต่ว่ามื้อนี้บ่ทันดอกลงคลิปห้าน้อยบ่ทันมัน5
พออยากได้เล่านี่ล่ะ
โมงแล้ว
บ่5 โมงแล้ว
เหลือแต่ 6 โมง
<laughs> แต่ว่าสิฝ่าวไปลงลาวจังสิทันอยู่
เอาเล่าอยู่ดอกเนาะ
ลาวน่ะมัน 2 ทุ่มทัน
นะคะเนาะ แม่นนั่นล่ะ
2 ทุ่มครึ่ง
สิไปต่อคลิปเพื่อสิลง
มื้อนี้วันพุธเด้มื้อวานวันอังคาร
มื้อนี้ลาวค่ะ
มื้อนี้วันของปู่ของย่าเนาะ
เด้ออกวันอังคาร
มื้อนี้วันดี
มื้อนี้วันพุธ
แต่ว่าก็ให้เสียงรัฐบาลไทยไว้นำบ่แม่
จ้าเที่ยงไว้นำอยู่จ้า
353 เนาะค่ะเนาะ ฝันบ่งวดนี่
งู
มีความฝันอยู่บ่ที่ได้เอาฝากพี่ฝากน้องว่าเธอเป็นโชคลาภ
อัน บ่คั นมีความฝันอยู่จ้าความฝัน
มาขอ
มันเด็กมันก็ออกก็ได้บ่ทัน
นั่นจ้าเด็กเขากัน
คันฝันอันส่งซิกในเด้อ
ก็เลย
NYC สิได้มาหา
จ้า จ้า
นะคะ
เที่ยวมาจุดเที่ยวก่อนเนาะก็
จ้า
ค่ะ
36เนาะ
โศกๆมันหมานพี่น้องนะคะ
เขาเห็น 763 เนาะเที่ยวนั่นเนาะ
อ่ะคุณแม่เพิ่นสิล่ำสู่เฮาฟังได้อพี่น้องบ้านนี่
อยากฟังล่ำอีกบ่
อยากฟังลำตัว
เนาะ เอาสิเอาเรื่องหยังเนาะมื้อนี้สู่พี่สู่น้องฟัง
สิล่ำให้ ฟัง
ลำมีหมอดหมอลำไปได้มางาน
เอามีหอดหมอลำ
สิล่ำให้
ปูมือ
ฟัง
สิหมานค่ะ
ล่ำของต้นฉบับของอีพิมผ้าเนาะก่อนพิมผ้าเนาะค่ะแต่สมัย
ค่ะแม่
ถ้าล่ำขึ้นคนก็สิฮู้ว่าหมอลำดวงเดือนเป็นอีพิมผ้าสมัยอยู่ขอนใจเพชรพ้นทองกับหมอสินชัยเลิศสงคราม
ค่ะ ค่ะ
ฝากก่อนอีพิมผ้าไว้ยักก่อนเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วมาบัดนี้แม่เอ๋ยแมวฟังเสียงฝนปนเสียงฟ้าบนนภาฟ้าห้องต่าง สิ้นเมษาควนข้างหอละดีเปิดป้องย่ำมันดังตึงตั้งแต่ไกล แล้วทำให้ใจนางน้องขนึงจองน้องวันหลังขังแต่นางน้องเป็นสาวผู้บ่าวจานได้มาตาน
ได้ลำประเทศ
แล้วคำหวานหวานยังจำได้ในอุราบ่ลืมง่ายพิมพานางสัญญาหักต่ออายอยู่หน้าน้อยป่าเล็ดแมว หลังจากมือน้อนั้นแล้วมีไอพี่เสียงบุญมียายบัวสีมาขอได้ยกย่อมาเป็นไพ่ แล้วภายในใจยังคะนิ่งนำสู่จานทองดีบ่เว้นวางพิมพาเอ๋ยมาเลี้ยงยาย่านแต่ต้นกลางทางจมแม่นางอยู่บ่แล้วใจมันแป้วแห่งเติมแพง
ขอหุ่นใส่รอยจัง
แล้วเป็นแบบนี้ชีวิตฉันมันบ่แน่สั่งหลายแม่ของผัว คำแรกมาเห็นเฮาว่าเฮาเฮิงเปิงเติงเกินเอินมาปล่อย นี่ละเนาะบอนมันสมใจข่อยข้างอ้อยอ้อยทุกเสาคำพิมพ์ผ้าเอ๋ยคิดน้ำสู่เก่ากำเสียงนอนปั๊มว่าแต่จาน เมื่อใดใดบ่คิดอยากสิอยู่บ้านลำคันยาตามองเห็นบ่สบายหนีลงเฮือนไปเที่ยวคุยอยู่น้ำคุ้ม แล้วไปหาซุ่มนอหาเว้าอยู่น้ำเขาไทยเฮือนอื่นพ่อได้เสือนแม่นบ่กุม อยู่เฮือนหอน แม่นาดังไฟ ใจมันหน โอ้ยนั่นละนะ นั่นละนะ ค่ะก่อนนี้ก็ก่อนเปิดตัวของพิมผ้าแต่งแต่สมัยผู้ขายังอยู่เพชรพลทองก่อนอีพิมผ้าถ้าล่ำขึ้นบางที่คนก็สิฮู้ว่าถ้าอีพิมผ้าตัวจริงก็ต้องล่ำก่อนว่าฟังเสียงฝนปนเสียงฟ้าจังไดหมอลำดวงเดือนก็ขอบบุญขอบคุณผู้จำได้เด้อที่ไปอยู่ทางใดล่ำขึ้นเขาฮู้ว่าอีพิมผ้าต้นฉบับขอบบุญขอบคุณแฟนหมอลำผู้ขาสาธุ
ค่ะ สาธุ
ขอให้สายบุญมีหลายๆเด้อผู้ค่ะ
จบจบ
มื้อนี้ใครมีโชคทุกคนเด้
ปรบมือให้แม่เดือนเด้อ
อ
นี่ละว่าจะได้ไปปะเมืองนอกประเทศ
พี่น้องผู้ใดเข้ามานะคะ
ให้ผู้ขาได้ไปล่ำเมืองนอกเด้อปู่เด้
นอก นี่ละชื่อเสียงสิ
อเสียวแค้นสดมาล่ำ
จะได้เอาอัด
โด่งดัง
ให้ปู่
ความพิมพ์ผ้าไปเมืองนอก
ฟังหมอลำมวนๆแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภเนาะแม่เนาะนะคะท่านผู้ชมผู้ใดเข้ามาติดตามรับชมนะคะตัวเลขโชคลาภนะคะ คุณแม่เดือนเพิ่นกับล่ำเท่าใดเลขออกเท่านั้น
จ้า บุญเนาะผู้เพิ่นมีบุญเนาะ
<laughs> แต่ว่าคุณแม่นี่เพิ่
เพิ่นได้งานล
นได้แต่
เพิ่นได้งาน
่ำเพิ่น
งานเพิ่นได้
ล่ำเพิ่นบอก
ขาน้อย
แต่งานแต่ว่าเสียงโชคนี่เพิ่น ให้ ซุมแม่เลื่อนแม่สามเป็นผู้จุดนะคะท่านผู้ชม
มาพอกันค่ะเนาะ
เป็น background เป็นผู้ให้กำลังใจเนาะแม่เนาะนะคะ
เดินสอน
ค่ะค่ะ
ขอบคุณคุณแม่มากๆค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ง่ายๆเด้อให้ต่อโชคเด้อหมู่เจ้ามีโชคกัน
ให้โชคให้หมานสุกูสุขคนเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ
กันมีโชคทางขายเสียงก็เอาดอกเท่าแล้วก็ได้
ฝาก ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องผู้ใดอยากติดต่อหมอลำของคุณแม่นะคะแม่ดวงเดือนนะคะที่อยู่ใกล้ๆแถวๆนี่ไปล่ำก็ได้พี่คุณแม่ขอเบอร์โทรนะเบาเลยค่ะ
แม่ดวงเดือน
เบอร์โทรของแม่ดวงเดือนกับ 087 221
087 221
5209
5209
ค่ะแล้วแต่เงินหน่อยเงินหลายแล้วแต่สิเลยโตน
087 221
5209
5209นะคะท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะหมอลำดวงเดือนบ้านอาจารย์อยู่แปะเอ็นบายสีนี่แหละใกล้ๆกับเอ็นบายสีน้ำปูน้ำยา
ค่ะพี่น้องโทรมาติดต่อกับเพิ่นเลยเด้อค่ะเด้อนะคะท่านผู้ชมค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้สุขๆมันหมานสุขุสุขคนนะแม่เนาะ
น้ำมวนปานนี้
อยู่ดีสำบายสุขสุข
ค่ะอยู่สบายสุขคนค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
มีโชคมีลาภทุกคน
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้
มีโชคมีลาภสุขสุขคนเด
อ
ทำอะไรก็กล้วย
้อปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา
โอ้ยตายแล้วฮะนี่
น้ำเดียวคน
ตายแล้วฮะนี่เพิ่นก็ซื้อน้ำสองคนสองเจ้าแม่เจ้าเรา 600 600คูณ 600
จ้าเจ้าก็มีผู้งามบ่เฒ่าตัว
เพิ่นว่า
เอ้ยเตียงเตียง
เพิ่นซื้อน้ำไทยบ้านเฮา
เข้าสามตัวแล้วตีแม่
ถือสามโตเทิงโตดเพิ่นอีก
พุ่นน่ะ
โตดอีกกะบาทละถอยนอ
เพิ่นนำไปหาพระหาวัด
อันนี้นะคนสิมีโศกมีดวง
มันหอยใส่กันเนาะหังเคียวไป
บ่เพิ่นหาเบิ่งเพิ่นเล่นโทรศัพท์ซื่อเพิ่นว่า เล่นโทรศัพท์ซื่อเพิ่นได้ว่า อันนี่ท่านผู้ชมท่านแม่น
เราจะไปเห็น
กะแม่นคัก
โปรดอัน ดูนะอาจารย์สันจังซี่แหม
ให้เบิ่ง
ก็ลองซื้อดู
นี่
อัน
ค่ะ
แหละกะแม่น
พระอาจารย์วันนี้ฝันดีจังซั่นสิก็สิเว้าจังซี่แม่นบ่
กะแม่นคัก
ค่ะ
เพิ่นได้ว่าเพิ่นเห็นในโทรศัพท์
นี่ที่แม่นมาแล้วฟังบัง
ก็สิขึ้นอยู่กับดวงของเพิ่นแม่
ที่แม่นมาแล้วเลือกตั้งนี่เห็นบ่